นี่นะครับเป็ดปักกิ่งรุ่นใหม่ไล่มันนะครับเขาเรียกเป็ดอัจฉริยะนะครับเป็ดกีตาร์นะครับทานทั้งเนื้อทั้งหนังนะครับเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะครับสองอย่างเลยนะครับผม
ได้มาลองและร้านอาหารจีนระดับตำนานร้านร่ำรวยโภชนา
แล้ว กับ นอน
ว่างพามาทานสาขาพระรามสามราคาแบบจอสารอึ้งจึงมากโปรสามเก้าเก้าศูนย์ปกติ
สาม กับ จาก
ห้าพันห้าร้อย ได้หมูหันสไตล์ฮ่องกงหนึ่งตัวนี้ก็พันเก้าแล้วเป่าฮือออสเตรเลียเจียนลูกชิ้นกุ้งหูฉลามน้ำแดงเนื้อปูปูนิ่มทอดกระเทียมนี้ว่าคุ้มแล้วแถมฟรีเป็ดกีต้าเป็ดปักกิ่งเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเป็ดปักกิ่งแถมเนื้อเป็ดผัดด้วยทีเด็ดก็คือเจ้าเป็ดนี่แหละปักกิ่งของร้านเป็นเจ้าแรกในไทยด้วยเพิ่งรู้ว่าร้านเข้ามาตากแดดแบบนี้บอกเลยว่าใครได้ทานเซตนี้คุ้มมากราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเจ้าของร้านบอกว่าใครเจอถูกกว่านี้มากินฟรีที่ร้านได้เลยเห็นขั้นตอนการทำก็ชวนหิวแล้วหูฉลามน้ำแดงเนื้อปูเสิร์ฟมาแบบให้หูฉลามเยอะมากปูก้อนเต็มคำรสชาติคืออร่อยแบบต้นตำรับทานร้อนๆกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมเป่าฮือออสเตรเลียมาพร้อมเจียนลูกชิ้นกุ้งจานใหญ่มากจนจุกบอกเลยทีเด็ดหมูหันสไตล์ฮ่องกงซอสฉ่ำๆ
ได้ ตัว เป่า หู ปู เสร็จ ยัง หรือ เลือก เป็ด ที่ เป็ด พึ่ง บอก เป็นราคา เฮีย แค่เห็น หู เนื้อ รส และ เสิร์ฟ อิ่ม และ ราด ทาน
คู่กับหมานโถนุ่มๆบางกรอบมากเป็ดปักกิ่งห่อด้วยแป้งนุ่มๆคู่กับซอสสูตรลับคำแรกคือหนังกรอบมากก็เป็นตำนานเจ้าแรกในไทยได้ลองบอกเลยต้องมาซ้ำนี้ทานได้
หนัง และ ห่อ ทาน กัด สม ไข่ เซต
ห้าถึงหก คนเลยมาพร้อมเนื้อเป็ดผัดนุ่มๆจะเลือกเป็นเซตเป็ดกีตาร์ก็ได้ชาติอร่อยไม่แพ้กันเลยซอสสูตรลับของทางร้านคืออร่อยมากท้ายด้วยของทานเล่นนิ่มทอดกระเทียมมากรอบๆทานเพลินมากงบน้อยก็มาฟินที่ร้านนี้ได้เพื่อนครอบครัวมาทานด่วนดีขนาดนี้ห้ามพลาดสองสาขาพระรามสามและอุดมสุข
เสิร์ฟ หรือ รส ซอส ปิด ปู ทอด ไข่ ชวน โปร มี
ห้าสิบหกทับเปิดทุกวัน
เปิด
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
Let's go.